ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับใน อี พี นี้นะครับทุกคนหรือว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก็จะพามาแลกโค้ดฟรีนั่นเองนะครับเป็นโค้ด Gattuso นั่นเองนะครับจะใช้เหรียญนะครับตัว C สีฟ้านะครับทุกคนแลกหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะครับตอนนี้ผมนะครับมีอยู่สองร้อยสี่สิบนะเพราะว่าใช้ไปแล้วนะครับ ยังใช้ไปประมาณ จำไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมซื้อทองไปนะเออใช้ แลกทองไปนั่นเองนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้นะครับจะทำให้ได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยทับสามร้อย นั่นเองนะครับด้านบนนะอยู่ฝั่ง ซ้ายนั่นเองนะครับด้านบนสุดนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยแลกเลยนะก็จะอยู่ครบที่สามร้อยนะครับง่ายๆนะครับเพียงเราเล่นนะครับ ในโหมดหรือว่าในแมตช์ไหนก็ได้นะครับทุกคนเออเพียงชนะหรือว่าแพ้เขาก็จะให้ point สีฟ้าตัว C มานั่นเองนะครับมาในคลิปนี้ก็จะพามา แลกกันเลยนะครับทุกคนนะ เหมือนเดิมครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์เลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ก่อนละกันนะครับมา ผมจะกด back กลับมาก่อนกันละกันนะครับผมจะพามาแลกนะครับแล้วก็พามาจัดแผนจัดทีมด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้ดูอันนี้ก่อนนะครับหลายคนก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับในโหมดอีเวนต์นะครับทุกคน เข้ามาโหมดอีเวนต์นะครับ พี วี พี นั่นเองนะครับ เป็นรูปทีมชาติอาเซียนแบบนี้นะครับนี่ แล้วกดเข้ามานะครับในโหมดเก็บทองหลายคนนะครับที่เล่นไม่ได้นะครับทุกคนที่เลือกทีมชาติไทยไปนั่นเองนะครับนี่ผมก็เล่นผ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้าเรากดไปจะไม่เจอนะครับผมให้ดูโหมดที่สองก่อนแล้วกันนะครับที่เข้ามาครับปุ๊บ แบบนี้นะครับทุกคน ให้เรามาเลือกที่ตัว setting นะครับรูปฟันเฟืองตัวที่สามนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ทีมใหม่นะครับถ้าเราเลือกทีมชาติไทยไปนะก็มาเลือกเลยครับปุ๊บแบบนี้ครับ ผมลองเลือกนะครับทีมชาติไทยนะครับมาเลเซียแบบนี้ฮะทุกคนเล่นไม่ได้นะทุกคน ผมก็เลยลองเลือกเวียดนามไปนะครับปุ๊บกดมาแล้วก็เล่นได้นะครับทุกคนนี่มันจะเป็นบางทีมชาตินะที่เล่นไม่ได้นะครับเราก็สามารถไปเลือกทีมชาติอื่นก็แล้วกันนะครับเพื่อมาเก็บห้าสิบทองนั่นเองนะครับง่ายๆแบบนี้นะก็เอามาฝากทุกคนนะครับปรับแก้ได้ใครที่ยังเล่นไม่ผ่านนั่นเองนะครับมา ก็เห็นหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ มาเรามาแลกโค้ดกันเลยนะครับ มาที่ภารกิจนะครับหรือว่า mission ของเรานั่นเองนะครับ อันแรกเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับทุกคนแล้วก็คลิกมาที่รูปโค้ดเลยนะครับ Gattuso หนึ่งร้อยหกสิบแบบนี้ครับแลกไปเลย ปึ้งนี่ฮะโค้ด Gattuso นะฮะปึ๊บนะ แล้วก็มาที่ทีมกันเลยนะอ่า ปึ้งนี่ฮะ ผมจะจัดทีมไว้นะทุกคนนะปึ๊บ โค้ด Gattuso ครับ ต้องเลื่อนหานะ นี่ครับมาแล้วครับ เป็นโค้ดอิตาลีนะครับจะมีสไตล์เดียวเท่านั้นนะครับคือเอาไวนะทุกคนเออเป็นโค้ดเอาไวนะปึ๊บ นี่ฮะจะมี booster นะครับสอง boost เหมือนกันนะครับจะมี tackle นะครับแล้วก็การออกบอลยาวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี link up ด้วยนะครับทุกคน สำหรับ link up play นะครับ สำหรับ Position Style นะครับจะเป็น Creative Playmaker นะครับจะเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับส่วน Hole Player นะครับจะใช้เป็น แอล เอ็ม เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับเพื่อให้กองกลางตัวรุกนะครับเปิดนะครับเพื่อให้กับ Wing Back หรือว่าปีกต่ำนั่นเองนะครับ แอล เอ็ม เอฟ L แอล เอ็ม เอฟ นะครับหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ให้ใช้เป็นสไตล์ Hole Player นั่นเองนะครับแบบนี้ง่ายๆนะครับส่วนกองกลางตัวรุก เอ เอ็ม เอฟ ให้ใช้เป็นสไตล์ Creative Playmaker นั่นเองนะครับมาผมก็จะพามา จัดกันเลยนะครับแล้วก็เลือกโค้ดไปก่อนนะอันดับแรกครับปุ๊บนะครับ ปึ๊บมาแบบนี้นะครับเป็นสไตล์เอาไว้นะครับทุกคนแล้วก็เลือกสไตล์เลยนะปึ๊บนี่เอาไว้นะครับส่วนกลับด้วยบอลยาวนั่นเองนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราต้องปรับลงมาต่ำนะนี่ให้เป็น แอล เอ็ม เอฟ นะครับ นี่ฮะ แอล เอ็ม เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับให้เป็นสไตล์ Hole Player นั่นเองนะครับ ถ้าเราเป็น Hole Player นะครับผมจะเลือก ปึ๊บนะครับถ้าเป็น Creative Playmaker นะ อ่ะง่ายๆแบบนี้นะครับให้เรามาเลือกสไตล์นะครับปึ๊บ ให้เลือกเป็น นี่ครับ Creative ถ้าเป็น Creative Playmaker นะครับจะมีหลายตัวเหมือนกันนะนี่ครับมีทั้งตัวฟรีนะครับแล้วก็ตัวที่ ที่เด็ดนะครับ Playmaker นะถ้า Playmaker ผมเลือกเป็นคอตั้งไหมเป็นคอตั้งมาหนึ่งตัวนะครับ ปึ๊บ ถอดไปก่อนนะครับ ถอดเมสซี่ก่อนก็ได้ปึ๊บนี่ครับเอามาใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ส่วน Hole Player นะครับ Hole Player นะ เราต้องไปเลือก Hole Player ด้วยนะครับถ้าปรับตำแหน่งนะฮะ ปึ๊บ นี่ครับสำหรับ Hole Player นะครับที่สามารถเล่น แอล เอ็ม เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ได้นั่นเองนะครับผมจะขอเลือกเป็นฝั่งซ้ายก็แล้วกันนะครับถ้าเป็นฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับจะเป็น โดนานินโยก็ได้นะครับจะเป็นอูรีแบบนี้ก็ได้นะครับผมจะขอเลือกเป็น โดนานินโยก่อนก็แล้วกันนะครับปึ๊บ นี่ฮะ ถ้าปรับ link up นะฮะทุกคน กดมา link up ปุ๊บนะครับมันจะสามารถใส่นักเตะได้นะครับอันดับแรกครับให้เราเปิดปิดก่อน แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกนักเตะนะครับนี่ที่เป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับแล้วก็ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ แบบนี้จะขึ้นมาให้เราใส่นะครับแล้วก็ Hole Player นะครับจะเป็น แอล เอ็ม เอฟ นะครับนี่ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับก็จะขึ้น Link Up แล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหถือว่าตัวนี้จะวิ่งนะครับหาพื้นที่หาช่องว่างนะครับตัวนี้ก็จะการโยนบอลให้นะครับหรือว่าแทงทะลุช่องนะครับส่วนมากจะเป็นการโยนบอลยาวนะเพราะว่าเขาเป็นสไตล์เอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนแผนนะครับผมก็แนะนำเป็นแผนนี้ก็แล้วกันนะทุกคน อืม ถ้าใส่อีกหนึ่งตัวนะครับเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับให้ปรับลงแบบนี้ก็ได้นะ นี่นะทุกคน ผมว่าปรับแผนนี้ก็เหมาะนะทุกคนให้เน้นมีปีกนั่นเองนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบนี้นะ ก็ถือว่าจะเหมาะนะครับสำหรับสไตล์เอาไว้นะครับถ้าเป็นปีกเลยมันจะไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันจะ link up ไม่ได้นั่นเองนะครับนี่ ก็ปรับแบบนี้ทุกคนค่อนข้างจะสวยนะผู้รักษาประตูนะครับก็เลือกคนที่เราถนัดแล้วก็ชอบมากที่สุดนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ มารินี่แบบนี้นะครับเป็นแบ็กเกมรับนะครับหรือว่าใครอยากได้แบ็กเกมรับหนึ่งคนนะครับแบ็กเกมรุกหนึ่งคนแบบนี้นะก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากได้ แบ็กซ้ายรับแบ็กขวารับก็เอาแบบนี้นะครับจะรับนะแน่นๆไปเลยนะส่วน ตัวเซนเตอร์นะครับก็แนะนำเป็น build up หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็น hole player ก็เข้าไปครับเป็น build up หนึ่งตัวแล้วก็ destroyer หนึ่งตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็กองกลางตัวรับนะครับเป็นสไตล์ anchorman หนึ่งตัวนะครับให้ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับสำหรับ anchorman นะส่วนอีก ซี เอ็ม เอฟ หนึ่งคนนะครับผมแนะนำเป็น Orchest นะครับไม่เป็น Orchestrator ก็เป็น Box to Box นะครับผมจะขอเป็น Orchest ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จ่ายบอลดีซะเหลือเกินนะครับอีกหนึ่งตัวนะส่วนหน้าเป้านะครับก็แนะนำเป็น Goal Poacher ก็แล้วกันนะครับใครที่มี Goal Poacher แจ่มๆแบบนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Tactic Team ยังปรับไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราใช้ไม่ได้หมดนั่นเองนะครับนี่ Link Up ก็ปรับให้ทุกคนได้รับชมแล้วแล้วทุกคนเออใครที่ลองปรับแต่งแล้วนะครับสำหรับแผนนะครับแล้วก็ลองซื้อโค้ดแล้วนะครับ ใน อี พี หน้านะครับทุกคนผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะว่าจะตึงแค่ไหนครับสำหรับโค้ช Gattuso สายฟรีนะครับสำหรับสไตล์ เอาไว้นั่นเองนะครับว่าแผนไหนจะเหมาะที่สุดนั่นเองนะครับใครที่ ไปแลกมาแล้วนะครับแล้วก็เอามาเล่นแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างแผนไหนกันบ้างก็มาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ